อุปกรณ์ในการทำภูเขาไฟลาวา OXYGEN มีอะไรบ้างครับ
น้ำยาล้างจานครับ ผสมอาหารครับ โพแทสเซียมไอโอไดด์ครับ น้ำยาล้างจานครับแก้วใสครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ครับถาดรองครับ เอาไว้ทำภูเขาไฟครับ สีผสมอาหารครับ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ โพแทสเซียมไอโอไดด์แก้วใสค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะถาดรองค่ะ เอาไว้ทำภูเขาไฟค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครับ น้ำตาลค่ะ เซียมไอโอไดด์ค่ะ ผสมอาหารครับ ยาวแท้เฮ้ย ได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ทำอะไรคะนี่
ทำภูเขาไฟลาวา
สร้างอะไรกันครับ
พอแล้วภูเขาไฟเราเละแล้ว
เละตุ้มเป๋
อ้าวภูเขาได้แล้วเหรอครับนี่ เสร็จหรือยังคะ อ่ะขอดูภูเขาไฟหนูหน่อยลูก ไหนคะ เสร็จหรือยังคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วค่ะ
พีเจใส่ถุงมือทำไมครับ
ใส่ไม่เป็นเคมีในเรา เออมันแน่นนะ
ปูใส่แว่นทำไมครับ
การสารเคมีนะคะถ้ามันกระเรียงสายตาจะบอดครับ
โอเคครับ
คืออะไร
คูเปอร์สวมสวมถุงมือทำไมครับ
มันติดหู เออ มันไม่เหมือนเคมีถุงมือครับ
ชายาสวมแว่นตาทำไมคะ
การสารเคมีเข้าตาค่ะ ต้นน้อยรีบเก็บไปละ ใส่สีเลย
ทำอะไรอยู่ครับ
ใส่สีผสมอาหารเขาล้างมือนะ
โอเค
ดู รูปแบบ จาล้างจานเทใส่แอลกอฮอล์
เทใส่ลงไปเลยครับ หนูยืนหน่อย หนูยืนหน่อย อ่า เทลงไปเลยค่ะ
เทหมดเลยเหรอ
หมดเลยนะครับ
หมดขวดเลยเททีเดียวเลย
อ่า เรียบร้อยนิชาใส่อะไรคะ
สีผสมอาหารค่ะ
อ้าว ยืนขึ้นเลยค่ะ อ่า บีบลงไปเลยค่ะ
ปก ระวังด้วยนะ คนให้เข้ากัน
เบาๆนะคะ เบาๆ ระวังด้วย
น้ำยาล้างจาน
อ่า เทลงไปเลยค่ะ
ให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยเขียวชม เหลืองจะออก
ไปใส่อะไรครับ
ใส่สีครับ
เอาลงไปที่ปากขวดเลยนะครับ
ว้าว
ว้าว
หมดเลย ทำไมผู้หญิงเอาออกไม่ได้อ่ะ เราจับสิเราจับ
เบาๆนะคะเบาๆนะระวังกระเด็นนะระวัง เอามา
พวกแม่ขอ
กำลัง
เห็นควันออกมานิด เห็นไหมตื่นเต้นไหม ตกใจหมดเลยครับ ตกใจก็เสียงกรี๊ดนี่
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไว้ทำอะไรครับ
ล้างแผลครับ แล้วก็ใส่ในสระว่ายน้ำฆ่าเชื้อครับ
น้ำยาล้างจานเอาไว้ทำอะไรคะ
ทำความสะอาดค่ะ
ลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ฟองยาวขึ้นมา ฟองขึ้นขึ้นสูงครับ ฟองที่พุ่งออกมาเป็นปฏิกิริยา การคลายความร้อนครับ ฟองที่พุ่งออกมา เป็นปฏิกิริยาการคลายความร้อนครับ